ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะทำเมนูผัดกุ้ง ผัดพริกกุ้งกับผักบุ้ง ย่าซื้อผักบุ้งไว้2 กรัม เดี๋ยวเอาพริกก่อน ผัดพริกก่อน ซื้อผักบุ้ง2 กรัม ย่าก็จะผัดพริก แล้วก็มีกุ้งชามหนึ่ง ย่าว่าจะทำ2 อย่าง วันนี้จะตุ๋นไข่ใส่กุ้งละ ซื้อกุ้งไว้โลหนึ่งเนี่ย แกะไว้เรียบร้อยแล้ว เอาคางแยกไว้ไว้ทำไข่ทอด แล้วก็จะทำไก่ตุ๋นให้หลานก็ด้วย ไข่ตุ๋นใส่กุ้งนี่แหละ หลานเขาจะกินไข่ตุ๋นอยู่ ทำน้ำซุปไปแล้วไข่ตุ๋น นี่ย่าก็จะผัดพริกก่อน ต้องเบาแก๊สนิดก่อน ผักบุ้งขาวน่ากินอยู่ ซื้อพริกมาแล้วแหละ ก็กับข้าวมาย่าก็เลยซื้อพริกเก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้ พอใกล้หมดย่าก็ซื้ออีก เพราะว่า ย่า ทำกับข้าวกินไง กุ้งนี่ก็สั่งเขานั่นแหละ โลละ220เดี๋ยวก็ปีผัดหน่อย เดี๋ยวพริกจะไหม้อ่ะต้องเอาฉลิว นั่นก่อน จะเบาแก๊สไว้ละ ผัดพริกให้ หอมก่อน เดี๋ยวต้องแกะกะปิก่อนกะปิก็เพิ่งซื้อมาใหม่ กะปิใหม่แกะไม่ค่อยออกเลยอ่ะ เนื้อผัดพริกนานหน่อยอ่ะ ย่าก็จะใส่กะปิผัดพริกไปหน่อยหนึ่ง ใส่กะปิผัดพริกเดี๋ยวเอาน้ำใส่หน่อยละ เพราะว่า เอาน้ำซุปนี่แหละ ย่าทำน้ำซุปไว้ น้ำซุปไว้ทำไข่ตุ๋น เดี๋ยวจะทำไข่ตุ๋นสัก2 ถ้วย ให้หลาน หลานชอบกินไข่ตุ๋น ต้องผัดพริกกะปิให้หอมก่อน ใส่น้ำซุปอีกหน่อยนะ ลมพัดสิเอ็มไม่แรงแก๊ส เดี๋ยวปิดประตูก่อน ประตูครัว ลมพัดแล้วแก๊สเขาไม่แรงนะ ลมแรงอยู่แต่อากาศก็ร้อนมากเลยวันนี้ แล้วถ้าเราผัดพริกให้หอมนะมันก็จะอร่อย ผัดกับกะปิไปเลย ผักบุ้ง2 กรัมเลยอ่ะ กรัมละ15 บาทผักบุ้ง ขาวเลยอ่ะผักบุ้งอ่ะ เนี่ยย่าล้างผักบุ้งไว้ ขาวเลยอ่ะ ซื้อผักบุ้งไว้ สั่งเขาไงสั่งให้เขาเอามาให้ไม่งั้นเขาก็จะ ขายแต่ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนย่าไม่ค่อยชอบกินใบมันเยอะ ย่าชอบผักบุ้งลำป้องใหญ่ๆแบบเนี้ย ใส่น้ำตาลหน่อย ใส่น้ำปลาจะไม่ต้องใส่แล้วกะปิก็เค็มแล้วน้ำซุปก็เค็มอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยชิมทีหลัง ไม่เค็มแล้วเราค่อยใส่สัก2 ช้อนโต๊ะ ผัดพริกต้องออกหวานนิดๆ ใส่ชูรสหน่อยละกัน พริกนี่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่อ่ะ พริกซื้ออ่ะมันก็อย่างนี้แหละ ผัดพริกให้หอมหน่อย ย่างก็จะใส่กุ้งนะ เอาไว้ทำไข่ตุ๋นหน่อยนึง ทำหมดโลนี่แหละ คางกุ้งเอาไว้ทอดไข่ทอดก็แล้วกันวันนั้นเอาคางไว้ไข่ทอดอร่อยมากเลย ตัวไม่ค่อยโตหรอกเพราะเราไม่ได้ไปซื้อตลาดปากน้ำเอง เพราะว่า รถเขามาขายเขาก็ไม่เอาโตๆมาขายหรอกก็โล220เขาก็คงจะซื้อมาโล100 กว่าบาทเขาก็จะเอากำไรอยู่แล้วขายอ่ะ นี่ย่าก็จะใส่ผักบุ้งเลย ใส่หมดหรือเปล่า แต่ผักบุ้งเหี่ยวแล้วก็ไม่เหลือเท่าไหร่หรอกใส่หมดแหละ เหี่ยวแล้วก็เหลือนิดเดียวเอง <coughs> ฉุนพริกมาก ต้องรอให้ผักบุ้งเหี่ยว เต็มกระทะแหละ แต่ย่ากินกับมันเก่งย่ากินกับเก่ง ไม่ค่อยกินข้าวเท่าไหร่ละกับหนักกับ ถ้ากับน้อยแล้วย่ากินข้าวไม่ค่อยลง กินข้าวไม่อร่อย เดี๋ยวสลดแล้วก็ค่อยชิม เดี๋ยวน้ำผักบุ้งก็คงออกอีกหน่อย สงสัยจะต้องเอาน้ำซุปใส่อีกหน่อยอ่ะ ใส่น้ำซุปให้ เพราะตุ๋นไข่ไม่ต้องน้ำซุปเยอะหรอกน้ำน้อยๆก็ได้ ทีนี้รอให้ผักบุ้ง สลดก่อน แล้วเดี๋ยวจะชิมนะ ย่าก็ ชิมอร่อยแล้ว เนี่ยอร่อยมากแล้ว ผัดพริก น้ำผักบุ้งอ่องก็มีน้ำหน่อยน้ำขลุกขลิก ย่าจะผัดแห้งๆก็ใส่น้ำซุปไปด้วยไง ก็อร่อยแล้ว สุกแล้วผักบุ้งก็สุกแล้ว ย่าก็คงจะตักใส่ถ้วยแล้ว